สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ มาพบเจอกับครูออยในการเรียนเสริมเนาะซึ่งวันนี้นะคะเราพบเจอกันในรายวิชาคณิตศาสตร์ เป็นการเรียนเสริมครั้งที่1นะคะ แล้ววันนี้นะคะเรื่องที่ครูออยจะนำมาสอน ส่วนใหญ่นะลูกจะเป็นเนื้อหานะคะ ที่เราเรียนผ่านมาแล้ว แล้วก็เรากำลังเรียนอยู่พอดีเลยนะคะ เพราะว่าถือเป็นการทบทวนเด็กๆไปในตัวด้วยเลย แล้ววันนี้นะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือ หลักและค่าประจำหลักของจำนวนนับไม่เกิน 100 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูใบงานกันเลยค่ะ สำหรับใบงานนะคะ ค่าของจำนวนนับไม่เกิน 100 จะเป็นจำนวนที่ครูกำหนดมาให้ และขีดเส้นใต้ จากนั้นนักเรียนจะต้องตอบคำถามว่าจำนวนที่ครูขีดเส้นใต้นั้นนะคะ เขาอยู่ในหลักอะไร และเขามีค่าเท่าไหร่ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะทำใบงาน อย่าลืมที่จะแสดงความเป็นเจ้าของใบงานเนาะ หลังจากทำเสร็จแล้วนำกลับมาส่งเนี่ย จะได้ไม่ต้องถามหาว่าใบงานนี้เป็นของใครนะคะ เพราะฉะนั้นคือการเขียนชื่อ เขียนนามสกุล เขียนชั้น แล้วก็เขียนเลขที่ของตัวเองให้เรียบร้อยนะคะ อย่าลืมเนาะ เขียนให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูใบงานกันเลยนะคะ ใบงานจะมีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ เป็นเนยที่มี 10 ก้อน ซึ่งในเนยนั้นครูก็ใส่ตัวเลขใส่จำนวนมาให้แล้วนะคะ แต่เราต้องดูให้ดีว่าตัวเลขที่คุณครูนั้นนะคะ ได้ขีดเส้นใต้นั้นคือเลขอะไร และอย่าลืมดูว่าอยู่หลักไหนนะคะ โดยการดูหลักของจำนวน ถ้าตัวที่อยู่ฝั่งขวามือเรานะคะ หรือจำนวนท้ายสุดเนี่ยคือหลักหน่วย ถัดจากหลักหน่วยมาคือหลัก10นะคะ ซึ่งหลัก10อยู่ในตำแหน่งที่2 นับจากข้างหลังนะลูกนะ และถัดจากหลัก10มาคือหลักร้อยนะคะ หลักร้อยอยู่ตำแหน่งที่3 ถ้านับจากข้างหลัง แต่จะอยู่ตำแหน่งที่1 ถ้าเริ่มนับจากข้างหน้านะคะ ถ้าเลขตัวเดียวจะมี1จำนวน เป็นเลข0หรือ1หรือ0ถึง9นะคะ แต่ถ้าเป็นเลขหลัก10จะมี2ตัว หลักร้อยก็จะมี3ตัวนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูใบงานของเรากันเลยนะคะ เราจะเริ่มดูกันเลยเนาะ6 6อยู่ในหลักอะไรคะเด็กๆ6อยู่ในหลักอะไรลูก เด็กๆคะ6อยู่ในหลักอะไรคะ เลขตัวเดียว เพราะฉะนั้น6อยู่ในหลักหน่วยนักเรียนเติมเลยค่ะ หลักหน่วย หอ นอ นะคะ อัว ยอ หน่วย ไม้เอก หน่วย และ 6 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ6 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 6 นะคะ จากนั้นเราจะทำในฝั่งตรงข้ามกันเนาะจำนวนที่อยู่ในเนยก้อนถัดมาคือ 11 และเด็กๆจะสังเกตว่าครูออยขีดเส้นที่เลข 1 ตัวหลังสุดก็คือหลักอะไรคะลูก หลักอะไรคะ หลักอะไรจ๊ะเด็กๆ หลักหน่วย เพราะฉะนั้น 1 ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 1 เราก็เติมตรงนี้นะคะว่าหน่วยก่อนนะคะ หอ นอ อัว ยอ หน่วย ไม้เอก หน่วย แล้วก็มีค่าเป็น 1 นะคะ ถัดมา 2 กับ 5 อ่านว่า 25 ซึ่งครูออยขีดเส้นใต้ที่เลข 2 ในหลัก 10 2 ในหลัก 10 มีค่าเป็นเท่าไหร่คะลูก 2 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 10 นะคะ เพราะฉะนั้น2 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 20 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เขียนเลยอยู่ในหลัก 10หลัก 10 นะคะส อี บ 10 นะคะ ซึ่ง 2 ในหลัก 10 มีค่าเป็นเท่าไหร่มีค่าเป็น 20 ใส่ลงไปเลยค่ะ ถัดมานะคะ 37 7 อยู่ในหลักอะไรคะที่โดนขีดเส้นใต้ 7 อยู่ในหลักอะไร 7 อยู่ในหลักหน่วยเราก็เขียนตรงนี้ว่า หน่วย หอ นอ อัว ยอ หน่วย ไม้เอก หน่วยนะคะ ซึ่ง 7 ในหลักหน่วยก็มีค่าเป็น 7 จาก 4 ข้อที่เราทำพร้อมกัน ลองย้อนกลับไปดูที่เลข 6 ของเนยก้อนที่ 1 6 มีอยู่เพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นคือหลักหน่วยและมีค่าเป็น 6 ถัดมาคือ 11 ครูขีดเส้นใต้ที่เลข 1 หลังสุด ซึ่งเป็นหลักหน่วย เราจึงเติมว่า 1 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 1 ถัดมา 25 เลข 2 ที่โดนขีดเส้นใต้อยู่ในตำแหน่งที่ 2 นะคะ ให้นับจากข้างหลังเนาะ เพราะฉะนั้น 2 อยู่ในหลัก 10 2 ในหลัก 10 มีค่าเป็น 20 ซึ่งมี 2 กับ 0 ถัดมา 37 7 ที่โดนขีดเส้นใต้อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 7 นะคะจำนวนถัดมา 4 กับ 9 หรือ 49 ซึ่งเลขที่โดนขีดเส้นใต้นะคะ คือเลข 9 เพราะฉะนั้น 9 อยู่ในหลักอะไรลูก 9 อยู่ในหลักหน่วยเราใส่เลย 9 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ซึ่ง 9 อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเป็นเท่าไหร่คะ หลักหน่วย มีค่าเป็น 9ใส่ลงไปนะคะ ถัดมา 70 มี 7 กับ 0 ซึ่งตัวเลขที่คุณครูขีดเส้นใต้เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลข 0 ซึ่ง 0 อยู่ในหลักอะไรลูก 0 อยู่ในหลักหน่วยอ่ะ 0 นะคะ อยู่ในหลักหน่วย เขียนลงไปก่อนค่ะ 0 อยู่ในหลักหน่วยนะคะ อ่ะ หอนออัว ยอหน่วย ไม้เอกหน่วย 0 อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเป็น 0 นะคะ คุณครูพานักเรียนทำ6ข้อ ที่เหลือนะลูกนะ อีก 4 ข้อเดี๋ยวนักเรียนลองไปทำเองนะคะ เติมว่าเลขที่ขีดเส้นนั้นอยู่หลักอะไรเนาะ แล้วก็เขียนด้วยว่าพออยู่ในหลักนั้นแล้วมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ระบายสีตกแต่งใบงานให้สวยงามค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ